วันนี้เราเดินทางมาที่บ้านหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม จุดหมายของเราคือวัดพุทธนิมิตร เราไปดูกันว่าจะมีอะไรเป็นที่น่าสนใจบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่วัดพุทธนิมิตรนะคะ อำเภอท่าอุเทนบ้านหนองเทานะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะพามาชมโบสถ์ที่ ลือนามกันว่าสวยงามนะคะ ตอนนี้พี่เต็มมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันนะคะ ว่าจะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่เต็มก็จะพาชมบริเวณรอบนอกของโบสถ์ที่สวยงามแห่งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมข้างในว่าบริเวณข้างในของโบสถ์แห่งนี้นะคะ จะมีความงดงามสวยงามขนาดไหนค่ะ วัดพุทธนิมิตรแห่งนี้นะคะ ก็ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงชายแดนไทยลาว ลักษณะเป็นวัดป่านะคะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานริมฝั่งแม่น้ำโขง จุดเด่นก็คือพระอุโบสถหลังนี้ล่ะค่ะ ที่สวยงามวิจิตรการตาแสดงถึงพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่ร่วมกันสร้างความโดดเด่นคือลวดลายตามช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นาคสะดุ้งของพระอุโบสถแห่งนี้ล่ะค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ ก็ได้ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเทา ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะคะ ว่ากันว่าวัดแห่งนี้นะคะ มีการออกแบบประดับตกแต่งด้วยศิลปะที่แตกต่างจากวัดทั่วไปและหาดูได้ยาก การออกแบบก่อสร้างของวัดแห่งนี้นะคะ เป็นศิลปะเชียงทอง ผสมผสานกับศิลปะล้านนา ลวดลายวิจิตรศิลป์สวยงามอลังการละเอียดอ่อน สร้างความสนใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่เต็มจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่าข้างในจะสวยงามแค่ไหน แล้วเราเข้าไปกราบพระด้วยกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เต็มเห็นมีนกยูงหนึ่งตัวนะคะ นอนอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณรอบนอกนะคะ ไปดูข้างในกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาก็จะมีพระพุทธรูปให้พุทธศาสนิกชนเราไปมาได้กราบไหว้บูชาขอพร มีธูปเทียนบริการ มีตู้บริจาคให้เราได้ร่วมกันทำบุญที่วัดแห่งนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พี่เต็มก็ได้พาทุกคนมาชมโบสถ์ที่สวยงามที่สุดของจังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้พี่เต็มมีเวลาไม่เยอะนะคะ พี่เต็มต้องเดินทางจากท่าอุเทนกลับธาตุพนมนะคะ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่เต็มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย